พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการประกาศเลิกสายการผลิต YZF-R6 และเลิกทำตลาดในยุโรปรวมถึงอเมริกา อันเนื่องมาจากการที่ Yamaha ไม่ได้มีการพัฒนา YZF-R6 ให้ผ่านค่ามาตรฐาน Euro 5 ที่จะมีการประกาศบังคับใช้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไป ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ผมได้มีการนำเสนอข่าวคราวเกี่ยวกับ YZF-R6 มาแล้วครั้งหนึ่งว่า มีโอกาสสูงมากที่จะมีการเลิกการผลิตไปอย่างน่าเสียดาย เพราะมีกระแสข่าวลือในญี่ปุ่นว่า Yamaha นั้นไม่พัฒนาต่อ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าทิศทางตลาดของยุโรปในขณะนี้ กลุ่มซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซีนั้นมียอดขายลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ในทางกลับกัน YZF-R6 ของเมืองไทยเรานั้น ตั้งแต่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 27 มีนาคม 2560 หรือในงานมอเตอร์โชว์ 2017 มาถึงวันนี้เป็นเวลา 4 ปี บอกเลยครับว่า YZF-R6 นั้นคือซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นยอดนิยมของคนไทย ผมจำได้ดีครับ เพราะว่าก่อนจะมีการเปิดตัว YZF-R6 ผมได้มีการนำเสนอคลิปวิดีโอของ R6 รุ่นก่อนหน้า ซึ่งทำความเร็วได้สูงสุดถึง 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันคือซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซีที่มีพลังความเร็วใกล้เคียงกับซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซีและเหนือกว่าสปอร์ต naked เครื่องยนต์ 1,000 ซีซีของทุกค่าย ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งในเวลานั้น หลายคนดูคลิปนี้แล้ว ตื่นเต้นครับ ไปที่งานมอเตอร์โชว์เพื่อจับจอง R6 กันอย่างมากมาย สรุปยอดจองของ R6 กับการเปิดตัวครั้งแรกนั้นทำได้สูงสุดถึง 120 คัน โดยเป็นการจองในงานมอเตอร์โชว์ 80 คัน ที่โชว์รูมอีก 40 คัน หลังจบงานไปแล้วยังมีการจับจองเพิ่มขึ้นไปถึงกว่า 200 คัน ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นกระแสนิยมที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ถล่มทลาย แม้จะมีราคาค่าตัวที่สูงถึง 549,000 บาทก็ตาม จุดเด่นของ YZF R6 ที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วก็คือว่ามันคือซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว ซึ่งวาล์วทั้ง 16 ตัวนั้นทำจากไทเทเนียม ให้อัตราส่วนกำลังอัดที่สูงถึง 13.1 ต่อ 1 โดย Yamaha ได้มีการพัฒนาระบบ YCCI หรือ Yamaha Shift Control Intake นั่นก็หมายถึงระบบที่มีการปรับความยาวของท่อ ID ได้อัตโนมัติ รวมถึงระบบ YCCT หรือ Yamaha Shift Control Throttle มันคือคันเร่งไฟฟ้ารุ่นแรกของโลกครับ นอกจากนี้แล้วยังมี Slipper Clutch Traction Control 6 ระดับ และก็มี Yamaha D Mode หรือ Riding Mode 3 โหมดด้วยกัน ประกอบไปด้วย A Standard และก็ B โช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ของคายาบ้าขนาดแกน 43 มิลลิเมตร โช้คอัพหลังของคายาบ้าเช่นกัน ซึ่งปรับได้ทั้ง 3 จุดทั้งหน้าและหลัง รวมถึงเฟรมแบบ Delta Box อลูมิเนียม ซับเฟรมทำจากแมกนีเซียม มี quick shifter รวมถึงถังน้ำมันทำจากอลูมิเนียมเช่นกัน มันให้พลังสูงสุด 118.4 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 61.7 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบต่อนาที top speed ทำได้ 289 กิโลเมตรต่อชั่วโมง YZF-R6 เริ่มต้นในปี 1999 มาถึงวันนี้ปี 2020 รวมแล้วก็ 22 ปีครับ น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่ยามาฮ่าเลิกผลิตรุ่นนี้ทั้งที่ว่ากระแสในเมืองไทยของเรานั้นเป็นไปอย่างมากมาย หลายคนชื่นชอบ อยากเป็นเจ้าของ จากนี้ไปนะครับ YZF-R6 จะไม่มีอีกแล้ว จากการตรวจสอบข้อมูลไปที่ Yamaha Rider Club ก็ปรากฏว่านะครับ YZF-R6 ยังคงมีอยู่อีกจำนวนหนึ่งครับ หมดล็อตนี้แล้วหมดเลย ใครที่สนใจนะครับรีบจับจองด่วน เพราะว่าอนาคตข้างหน้า YZF-R6 นั้นจะเป็น rare item เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ของ Yamaha อย่างแท้จริง จากการตรวจสอบแคมเปญในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ระหว่าง 16 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี 2563 นั้น มีการแถม gift voucher 50,000 บาท และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง มาถึงตรงนี้นะครับสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นจนได้ ผมบอกเลยครับว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากกับ YZF-R6 อนาคตจากนี้ไป Yamaha จะมีการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆออกมาอีกหรือไม่ ในคลาส 600 ซีซี 4 สูบเรียง เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ